สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้อ่านก็มีในส่วนของตัว Eco Car ซีดาน10 ประตูนะครับ มาแนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมนะฮะแล้วก็ในส่วนตัวสภาพด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยรถเก๋งส่วนใหญ่เนี่ยจะมีคุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น 4 ประตูซีดานสไตล์สปอร์ตนะครับหรือว่าจะเป็นพวกแบบแฮชแบ็ก5ประตูตรงนี้เนี่ยเราก็มีรองรับไว้ให้คุณลูกค้าได้มาเลือกสรรกันที่ร้านนะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 31 ธันวาคมนี้ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนครับ แล้วก็วันรับรถเนี่ยคุณลูกค้าได้ตังค์กลับบ้านไปด้วยอีก 5,000 บาท ตรงนี้เนี่ยถือว่าสุดคุ้มเลยนะฮะ ออกรถใช้งานนะครับ หรือว่าซื้อของขวัญตัวเองสักอย่างหนึ่งในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับ รถยนต์มือสองเนี่ยฮะถือว่า มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ใช้สอยได้ในอนุเทคประสงค์ของการใช้งานคุณลูกค้านะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วอ่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วก็ฝากติดตามหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้าน รถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย มาดูตัวรถกันดีกว่าครับ พูดเยอะแล้วนะฮะ ส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเจ้า MITSUBISHI ATTRAGE นะครับ 1.2 GLX นะฮะ เป็นรถปี 2017 นะครับ แน่นอนว่า Attrage นะครับตระกูลพี่ตระกูลน้องก็จะเป็นตัว Mirage นะฮะ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยอันนี้ที่ร้านเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากดูส่วนของคลิป Mirage นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ หรือว่าดูได้หลังจากจบคลิปนี้เสร็จแล้วนะฮะ ส่วนของตัว MITSUBISHI ATTRAGE นะครับ ก็จะเป็นรถเก๋งสไตล์ซีดาน 4 ประตูนะครับ แล้วก็มันมาพร้อมกับตัวแบรนด์ของมิตซูตรงนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว ว่าถ้าเกิดเรามองในส่วนของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมิตซูค่อนข้างที่จะมีคุณลูกค้านะครับหลากหลายคนเล่นและก็นิยมการใช้งานแน่นอนครับมันจะพ่วงมากับตัวที่แบบออกแนวสปอร์ตหน่อย หรือว่าความน่าใช้หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งอันนี้อาจจะบอกข้อดีของตัว Eco Car ของแบรนด์มิตซูให้นะครับ อย่างแรกเลยตรงนี้ตอบโจทย์นะฮะราคาถูกนะครับออปชั่นเยอะตัวรถฟังก์ชันเยอะนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการใช้งานอารมณ์อะไรอะไรต่างๆนี้ มันสามารถสับเปลี่ยนได้ง่ายนะครับแล้วก็มีของตรงของแต่งอะไรอย่างนี้รองรับเยอะมากนะครับนี่นะฮะถือว่าเป็นข้อดีหลักๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเรื่องของตัวการประหยัดน้ำมัน แน่นอนครับ ติด 1 ใน 3 นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูส่วนของตัวแบรนด์ Eco Car เนี่ยนิสสันมิตซูซูกิสวิสนะครับพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของตัวพวกรถ Eco Car นะครับตรงนี้อันขอแนะนำว่ามิตซูถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะหรือว่าอีกหนึ่ง choice นะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะส่วนของตัวรถจะเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับแน่นอนว่าสวยกริบน่าใช้นะฮะไม่เคยชนหนังพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับส่วนตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยยังเป็นหลอด ธรรมดาอยู่นะฮะหรือว่าเป็นพวกแบบฮาโลเจนอะไรแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่าจะมีตัว daytime running light มาให้นะฮะแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกตัวคู่หน้านะครับตรงนี้สวยมากจริงๆ Attrage เนี่ยมันจะแต่งได้อีก 2 แบบด้วยนะครับก็คือใส่เป็นตัวสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบเป็นดิบๆแบบนี้เลยก็ได้ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะฮะดิบๆแบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเด่นๆเลยก็จะมีตัว daytime running light แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตรงนี้ถือว่าดีต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถพูดได้แบบเต็มปากเลยนะฮะว่ารถ Eco Car ของรุ่นแบรนด์นี้เนี่ยมันประหยัดน้ำมันนะครับอันนี้อ่านพูดเรื่องจริงเลยเพราะว่าในเรื่องของตัวการขับขี่อะไรเงี้ยก่อนที่เราจะเอามารีวิวก่อนที่เราจะเอามานำเสนอให้คุณลูกค้ารับชมเนี่ยแน่นอนเราต้องมีการทดลองขับเราต้องมีการดูตัวรถเราต้องมีการดูรายละเอียดนะครับไม่งั้นเนี่ยเราไม่สามารถมาแนะนำต่อให้คุณลูกค้าได้รับชมกันได้แน่นอนนะครับส่วนของตัวเครื่องนะฮะก็จะเป็นตัวเครื่อง 1.2 ลิตรนะฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็น 3 สูบเรียงนะครับตัวเครื่องสวยไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคันหน้าเดิมครับแห้งๆใสๆเลยนะฮะรถสวยนะครับอันนี้นี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณลูกค้ามองหาป้ายแดงเนี่ยลองให้ดูตัวรถมือ 2 กับที่ร้านเราคันนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งในใจนะครับตัวหัวนงหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับจริงๆพวกรถพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ดูยากอะไรเลยนะครับเพราะว่าตัวเครื่องไม่เหมือนแต่สมัยก่อนแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะรกรุงรังตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งสายไฟเขอะขะอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะดูโล่งๆขึ้นเยอะนะครับจะเห็นในส่วนตัวคันหน้าแก้มข้างอะไรแบบนี้มันจะเห็นได้ง่ายเลยนะฮะตัวฝาโปรงอะไรอย่างนี้ซีลฝาโปรงนะครับสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆนี้อยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปรงนะครับมีมาให้ครบนะฮะถือว่าสวยรุ่นหนึ่งนะครับและที่สำคัญเนี่ยคือมันเป็นรถปี 17 นะฮะ17 18 19 20 3 ปีแต่เรื่องตัวสภาพเลขไมล์อะไรต่างๆแบบนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้า fix หรือว่าซีเรียสนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ไมล์น้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัว body ด้านนอกเนี่ยนะครับน่าใช้สวยมากนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะครับส่วนใหญ่รถเก๋งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นสาย Eco Car เลยเราจะใส่เป็นตัวล้อแม็กไว้ให้เกือบหมดทุกคันแล้วนะครับอย่างเช่นคันนี้ด้วยนะครับคันนี้เราก็ใส่เป็น RPF1 นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวงานเทียบแท้นะครับแล้วก็รัดด้วยยางปี 2020 นะครับ ตัวซีรีส์ยางก็จะเป็น 185 195 55 R15 นะครับ แต่จริงๆเนี่ยตัวลายล้อเนี่ยถ้าเกิดสีดำเนี่ยอันนี้คุณลูกค้าเลือกลายได้ไหมเลือกลายได้นะครับ มันจะมีเป็นตัวล้อเวล TE 37 CE 28นะครับ แล้วก็ตัว RE 30ถ้าเกิดเราดูว่าเนี่ยเฮ้ยใส่เป็นพวกแบบลาย standard อย่างเช่น TE ตัดกับตัวรถสีดำได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวให้มาเลือกกันหน้าร้านดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดโดยเบื้องต้นตรงนี้เนี่ย RPF 1 มันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรซะมากมายนะฮะก็สวยได้ก็หล่อได้นะครับส่วนตัว GLX เนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับ สีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับ มีตัวกันสาดมาให้เบ้ารองมือ แล้วก็ตัวมือเปิดทั้ง 4 บาน ตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ สวยนะฮะสวยมากนะครับ GLX นี่ถ้าเกิดเรามองแบบมุมผิวเผินนี่มันก็จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ จริงๆมันจะมีตัวท็อปกว่านี้เยอะแล้วมันก็จะแตกรุ่นย่อยออกไปอีกนะครับ อย่างเช่นตัวแบบพวก Black Limited อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ LSTD อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะนะครับของมิตซูอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเรามองพื้นฐานเลยหรือว่าเป็นตัวแบรนด์ตลาดที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ ก็จะเป็นตัว GLX ซะเยอะมากกว่านะครับส่วนตัวฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับ มีตัวดาบฝาท้ายตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไฟเบรกยังไม่ใช่แบบ LED นะครับก็คือจะเป็นตัวหลอดธรรมดาหมดเลยนะครับส่วนตัวด้านหลังสวยนะฮะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้จะเป็นแบบ LED แต่ว่าไฟเบรกดวงที่3นี่จะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งนะครับตัว body ด้านนอกรถก็จะประมาณนี้เลยนะครับจริงๆอยากให้คุณลูกค้าทุกท่านมาทดลองขับรถที่ร้านนะครับหรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้นะครับรายละเอียดตรงไหนต้องการเพิ่มเติมยังไง อันนี้ก็สามารถสอบถามได้นะครับ สมมุติว่ามารถที่ร้านเนี่ยอยากให้อ่านลงมาแนะนำเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ ตรงนี้อ่านสามารถทำให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของตัวพวกแบบจัดไฟแนนซ์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอ่านจะให้เจ้าที่เซลล์เขาแจ้งรายละเอียดให้คุณลูกค้าทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวนอกด้านรถนะฮะอย่างบอกว่าตัวเป็นอีโคคาร์ที่ราคาถูกแล้วก็ออปชั่นเยอะนะครับ ภายในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันครับไป ส่วนตัวภายในนะครับ คราวนี้เนี่ยภายในเนี่ยอย่างแรกเลยที่อ่านต้องบอกคุณลูกค้านะครับ ก็คือความกว้างนะฮะเป็นตัวที่แบบเป็นรถอีโคคาร์อีกแบรนด์หนึ่งที่ว่าเรื่องของตัวภายในเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าคันอื่นๆเลยหรือว่ารุ่นอื่นๆเลยนะครับภายในกว้างนั่งได้สะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนั่งหน้าหรือว่าตำแหน่งเบาะนั่งหลังนะครับส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับมาให้ด้วยกันถึง 2 ใบนะครับแล้วส่วนตัวจอนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวจอแบบทัชสกรีนนะครับแต่ว่า เชื่อมต่อบลูทูธอะไรเงี้ยเชื่อมต่อได้นะครับแต่ว่า ยังไม่มีพวกแบบ Navigator อะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นตัวจอแบบนี้แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยพวก Navigator อะไรก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาแหละนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราดูจากการใช้งานหลายๆคุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับถ้าเกิดอ่านสอบถามแล้วเนี่ยบางคนเขาอาจจะ สะดวกหรือว่าถนัดที่จะใช้ตัวสมาร์ทโฟนในการดู Navigator อะไรตรงนี้ซะมากกว่านะครับแต่ให้มาแบบนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นตัวจออะไรอย่างนี้เพิ่มความหรูหราออปชันที่ดูแพงนะครับตรงนี้ถือว่าดีส่วนตัวแอร์ตรงนี้ก็เป็นแบบปรับ manual ตามปกติเลยนะครับด้านล่างนี่ก็จะมีตัวช่องใส่ลงใส่เหรียญเก็บของกระจุกจิกทั่วไปที่วางแก้ว2ใบนะครับส่วนของตัวพวงมาลัยนี่ก็จะเป็น multifunction นะฮะฝั่งซ้ายนี่จะควบคุมกับตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมปุ่มกดรับโทรศัพท์ปุ่มกดวางโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงระบบคำสั่งเสียงนะครับแล้วก็ส่งตัว ไฟเลี้ยวนี่นะฮะ ยังไม่ใช่ออโต้นะครับตัวเปิดปิดไฟอะไรเงี้ยนะฮะก็ยังเป็นธรรมดาอยู่นะครับออปชันที่ให้มาก็จะประมาณนี้ถ้าเกิดเรามองกันแบบหลักๆนะฮะเป็นตัวจอนะครับมีพวง multi แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะในรถราคา 300,000 ต้นๆนะครับส่วนตัวกระจกนี่เป็นออโต้นะครับแต่ว่าจะออโต้แค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะฮะที่เหลือก็เป็นตัวไฟฟ้าที่เป็นแบบธรรมดานะครับมองข้างไฟฟ้าครับตัว central lock เนี่ยตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า central lock ยังไม่มีมาให้นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวที่ทั้งเป็น minor change แล้วก็ตัวที่ยังไม่ใช่ minor change นะครับถ้าเกิดยังไม่ใช่ minor change เนี่ยอย่างคันนี้ปี 17 นะฮะยังไม่มี central lock ให้นะครับแต่ว่าตัวระบบพวกแบบการล้อหมุนฟรีขนาดออกตัวอะไรงี้อันนี้มีมาให้ครบนะฮะพวกแบบออปชั่นพื้นฐานสำหรับตัวพวกรถอีโคคาร์อะไรแบบนี้มีมาให้นะครับส่วนของตัวเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับตรงนี้จะมีเป็นตัวเกียร์ L ให้นะครับจริงๆตัวเกียร์ L เนี่ยถ้าเกิดให้แนะนำอีกเช่นเคยนะฮะก็จะ ใช้ในพอเวลาที่เราออกต่างจังหวัดแบบนี้ดีกว่านะครับหรือว่าลงทางลาดชันเพราะว่าตัวเกียร์ L เนี่ยคือมันมีมาให้ safety ในเรื่องของตัวผ้าเบรกตรงนี้เนี่ยจะเป็นหลักนะครับถ้าเกิดแบบหลักๆเลยนะฮะ safe ในเรื่องของตัวผ้าเบรกนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะฮะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวเบาะขนาดใหญ่เลยนะฮะไม่ได้แบบเล็กขี้ริ้วขี้เหร่อะไรแบบนี้เลยนะครับเบาะผ้าสีดำครับสวยๆใหม่ๆนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะฮะส่วนที่บังแดดนี่ฝั่งคนขับก็จะมีตัวกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับฝั่งคนนั่งข้างคนขับไม่มีนะฮะไฟเพดานอะไรอย่างนี้ก็จะมีตรงนี้แค่ตำแหน่งเดียวนะครับส่วนตัวภายในก็จะประมาณนี้เลยนะฮะถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้ครับถ้าเกิดเราหารถคันแรกใช้งานสักคันหนึ่งขับขี่ในชีวิตประจำวันขับรถไปทำงานผ่อนสบายๆนะครับแล้วก็ได้รถปีใหม่นะฮะในเรื่องของตัวแบรนด์ด้วยอีกอย่างหนึ่งมิตซูนี่ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ยังน่าใช้อยู่นะปัจจุบันนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถนะครับแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าทราบกันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเราดูตัวรถ Attrage คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดถูกใจคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะหรือว่าโทรที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ 329,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 329,000 บาทนะครับรถปี 17 นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ยอันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ไฟแนนซ์แต่ละไฟแนนซ์เนี่ยเขามีการ up ยอดตัวรถให้ได้ค่อนข้างที่เยอะมากขึ้นนะครับถ้าเกิดไม่มีเครดิตตรงนี้นะฮะน่าจะฟรีดาวน์ได้นะครับแต่ไงมันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของคนซื้ออาชีพรายได้นะครับแล้วก็องค์ประกอบในการออกรถเล็กๆน้อยๆใครสนใจไงติดต่อเข้ามาสอบถามก่อนนะครับอยากให้ได้รถสวยๆแบบนี้อีกหนึ่งรุ่นไปใช้งานใครที่มองหาตัว Eco Car ที่เป็นสเปคแล้วในใจนะฮะแล้วก็คันนี้ถูกใจถูกโฉลกนะครับอยากเป็นเจ้าของก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับใกล้ถึงจะปีใหม่แล้วลูกค้าท่านใดที่อยากออกรถใช้งานสักคันหนึ่งขอให้เลือกร้านเราเป็นหนึ่งในตัวเลือกในใจนะครับที่ได้รถสวยๆแล้วก็โปรโมชั่นดีๆพร้อมกับการดูแลและก็การบริการนะครับก็ขอให้เลือกร้านเราเป็นหนึ่งในใจนะครับสำหรับวันนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ